สวัสดีค่ะ สวัสดีคู่คู่คู่คนเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้สิพามาตัดตกแต่งเครือหมักแตงนะคะ อันนี้ปลูกไว้แล้วเครือหมักแตงขึ้นลามข้างหลายแล้ว แต่ว่าบ่ได้มามาตัดมาแต่งมัน มื้อนี้มีเวลาก็เลยสิมาตัดมาแต่งว่าเฮาสิดูแลแนวใดเพื่อที่สิให้หมักแตงเฮามันใหญ่ไวขึ้น และก็การใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยง่ายขึ้น และก็อีกอย่างหนึ่งคือมันก็สิตัดบ่อนที่แมงไม้แมงตอกมาอาศัยมาส้นมาอาศัยอยู่นะเฮาเวลาเฮาตัดแต่งลงมาแล้ว แสงแดดก็สิส่องอ่าฆ่าพวกเชื้อราเชื้อหยังของต้นหมักแตงเฮาได้ดีขึ้นนะคะ นะคะเฮาก็สิเลือกตัดใบที่มันอยู่ต่ำๆก่อน เอาใบที่มันเนี่ยมันแก่แล้วนะคะ ตัดออก แล้วก็เบิ่งยอดที่มันบ่แข็งแรงแบบนี้นะคะ ยอดที่มันบ่แข็งแรงแบบนี้เฮาก็เอาออก เพราะว่าคันเฮาเอาไว้มันก็มันก็แย่งอาหารเฮาก็สิตัดออกนะแบบนี้ก็บ่ต้องตัดหลายๆคันตัดหลายๆหมักแตงเฮาก็ยอดคือกันนะคะเฮาก็เลือกตัดเอาแต่กิ่งที่มันบ่ดีมันบ่บ่แข็งแรงแบบนี้ออกแล้วก็ใบตายใบเหี่ยวมันจังซี้ใบที่อยู่ข้างใน อันนี้เครือนี่นะ มันก็สิเป็นหมากอยู่เฮาก็บ่บ่ตัดออก เพราะว่ามันมีอันคันเฮาคิดว่าเออมันสิหลายโพดก็ก็แล้วแต่นะ แต่ว่าอันนี้ก็เบิ่งแล้วมันก็คือสิ มันมีหมากอยู่เฮาก็ปะไว้ซะก่อนนะคะ แล้วเฮาเบิ่งทางในแบบนี้ อันใดที่มันใบเหลืองแบบนี้นะคะเฮาก็ตัดออกให้มันหมดละ เพื่อที่สิ เวลาเฮาให้ปุ๋ยให้หยังเขามันก็สิได้ง่ายขึ้นใบแบบนี้เราก็สิตัดแต่งไปแบบนี้เรื่อยๆนะคะ นี่ค่ะ เมื่อเราตัดเสร็จแล้วเราก็สิมาพรวนดินรากมันจักหน่อยนะคะเราก็เฮ็ดออกไปห่างๆก็ได้ เพราะว่าที่ใกล้หลายมันสิตัดรากของผักของเรานะคะเราก็เฮ็ดไปให้มัน พอเราพรวนดินแล้วหมดแล้วนะ บัดนี้เราก็สิใส่ปุ๋ยขี้งัวนะคะ ใส่ไปให้มันทั่วๆนี่แหละค่ะ หลังจากที่เราให้ปุ๋ยแล้วนะคะ เราก็สิรดน้ำให้เปียกๆเลยค่ะบัดนี้ เพราะว่า เอ่อ หมักแตงต้นบ่ได้ใส่ ผักในสวนนี่บ่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีเลยนะคะ ใส่แต่ขี้งัว ใส่ปุ๋ยหมัก และก็ฮอร์โมนไข่ฮอร์โมนนมนะคะ เท่านั้น และผักมันก็สิขึ้นงามงาม หลังจากที่เราใส่ปุ๋ยรดน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ อ่า พามาเบิ่งหมักแตงนี่ค่ะ แล้วเราก็สิเห็นหน่วยมันหลายขึ้นบัดนี้ค่ะ ทีแรกเราก็บ่เห็นนะคะ นี่หน่วยกำลังน้อยๆกำลังขึ้นมา และหมักแตงก็สิใหญ่ไวนะคะบัดนี้ นี่ค่ะ หน่วยนี้นะโตมากแล้ว ก็คือสิให้มันขึ้นข้างอันนี้นะคะ เนี่ย มันก็สิขึ้นข้างนี้มาแล้วมันก็สิมีนั่นห้อยลง ทางในก็มีหน่วยงามๆนี่ค่ะ คลิปนี้ก็หวังว่าสิมีประโยชน์ต่อท่านผู้ชมนะคะ พบกันคลิปวิดีโอหน้าเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ